เปิดโพลไทยแลนด์ยังคงเปิดประเทศอย่างเชื่องช้า เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศหรือคนรู้จักต่างชาติ คิดว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ สำหรับหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ ก็คงสามารถ wait and see ได้ เพราะว่าตอนนี้ ยุโรปก็หรือประเทศเขตหนาวทั้งหลายนะครับ อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลียก็กำลังจะเข้าออสเตรเลียไม่ใช่ <laughs> ลืม ที่อยู่ซีกโลกเหนือ ก็จะกำลังใกล้จะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มทน ก็ยังสามารถรอกันไปได้นะครับ แต่สำหรับพวกเรา GoNoGuide ก็รอไม่ได้ เพราะว่าใกล้เวลาเต็มทนแล้ว ก็จะกลับในตอนกลางเดือนมิถุนายน ก็ต้องติดตามมาตรการกันต่อไป แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเตรียมใจไปแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าถึงเวลานั้นมิถุนายนยังคงเป็น Test and Go อยู่ก็อ่ะ ไม่เป็นไรเราออกมาระยะยาวแล้วเกือบปีนึงแล้วก็โอเคคุ้มแล้ว ก็มันก็เลยจะไม่เครียด ก็ติดตามกันไปนะครับ ทีนี้ก็เลยอยากรู้ความคิดเห็นว่าโอเคเลิกตรวจก่อนเดินทางให้แล้วนี่ แต่วงเล็บเราไม่ได้อยากให้เลิกตรวจก่อนเดินทางนะ หมายถึงคนส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากให้เลิกตรวจหลังเดินทางมากกว่า เคยทำโพลไปคนประมาณ 75% 3 ใน 4 อยากให้เลิกตรวจหลังเข้าคือเลิก Test and Go แต่เขาดันไปเลิกตรวจก่อนเดินทาง อันนี้คือการทำโพลใน community ของ YouTube นะครับ เอาตัวเลขก่อนนะครับ เพื่อนๆ 60% นะครับ จะยังไม่เข้าไทยแน่นอนจนกว่าจะยกเลิก Thailand Pass ก็เป็นเอกฉันท์นะครับว่า Thailand Pass เนี่ยคือตัวเตะถ่วงในการเปิดประเทศจริงๆ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าถึงแม้จะเขาบอกจะยกเลิก Thailand Pass เนี่ย พวกธนนชัยพวกนี้เราก็ไม่แน่ใจเขาจะเอาอะไรมาแทน Thailand Pass หรือเปล่า คือโดยรวมมันคงจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่าเราคิดว่ามันจริงๆจะเลิกก็เลิกง่ายแค่ดีดนิ้วเท่านั้นเองนะ แต่ว่าเขาจะไม่ยอมเลิกมันง่ายๆ ส่วนกลุ่มอื่นนะครับ ก็จะเข้าเดือนเมษา65แน่นอน 15% แล้วก็พฤษภาอีก 13% แล้วก็ยังรอดูอยู่ รอดูปลายเมษา เพราะว่าเขามีออกมาไงว่าเดือนพฤษภาเนี่ยจะเหลือแค่เป็นตรวจ ATK ที่สนามบินเนี่ย ต้องรอดูหลังสงกรานต์ว่ายอดพุ่งหรือเปล่า ก็คือเกณฑ์ของเขาคือ 50,000 ถึง 60,000 ต่อวันการติดเชื้อ แล้วก็เสียชีวิตไม่เกิน 0.1% ของยอดติดเชื้อ ครับ ก็มีกลุ่มรอดูอยู่ 12% เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมีกลุ่มรอดูนะครับ คือ 2 อันสุดท้ายเนี่ย 3 กับ 4 เนี่ย รวมกันถึง 72% ละกัน เพราะว่ากลุ่ม 12% นี้ก็อาจจะไม่กลับก็ได้ ถ้าเดือนเมษายนนี้คือมาตรการคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ากลับแย่ลงกว่าเดิม ก็ตรงนี้เรามาดูความคิดเห็นกันนะครับ กลับไทยครั้งที่แล้วเครียดมากกับการรอคอยไทยพาส หลังจากนั้นลุ้นตรวจและลงสรุปยกเลิก Thailand Pass เมื่อไหร่ พี่ออฟคงเจอกันน้อยลง หมายความว่าไง นี่แหละคือความรันทดของพวกเรานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทำแต่เข้าไทยมาก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่ามันของขึ้นด้วย แล้วก็เห็นว่ายังไงมันก็ต้องพูดน่ะ มันเป็นเรื่องที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้มาก่อนเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องความจิตตกเรื่องของโควิดมาตรการอะไรที่นั่นแหละ คือตอนช่วงเนี้ยยอมรับว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากแล้ว แต่ถ้าเมื่อเราพูดถึงจำนวนเนี่ยว่าถ้าในเมื่อประเทศอยากให้เศรษฐกิจฟื้นอยากมีนักท่องเที่ยวเยอะเนี่ยแบบนี้มันคือยังไม่พอไง แต่เป็นว่าความรันทดความวีรกรรมอะไรที่เขาทำไว้ตั้งแต่แรกๆอ่ะมันเยอะมากทำให้ออฟรู้สึกว่ายังไงออฟก็ต้องพูดแต่ทีนี้พอทุกอย่างจบแล้วก็คือจบไงใช่ไหมเราก็เจอกันชั่วคราวแล้วกัน ครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจะได้ไปทำเรื่องอื่นสักที ทางยุโรปโรงเรียนจะปิดเทอมใหญ่ราวๆกรกฎาถึงสิงหา2เดือนเหรอเขาปิดช่วงนั้นเหรออาจจะปิดซัมเมอร์เนาะให้เด็กไปเที่ยวหรือเปล่า ครอบครัวคนไทยทางนี้คงกลับไปเยี่ยมแผ่นดินแม่และนักท่องเที่ยวที่หยุดงานพักร้อนคงไปเที่ยวไทยกันเยอะ มาตรการต่างๆของไทยคงจะปรับให้เหมาะสมขึ้นอ๋อ ใช่ค่ะมีคนไทยอยากกลับบ้านเกิดกันเยอะหลังเครียดกับโควิดมานาน ก็ขอให้ถึงช่วงเวลานั้นก็คือกฎระเบียบได้เลิกไปหมดทุกอย่างจริงๆนะครับแล้วก็ภาวนาให้มันมีการหักมุมเพราะว่าคนจัดการประเทศที่ออกกฎเนี่ยยังคงจิตตกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็หนึ่งในความคิดพื้นฐานของพวกเขาก็คือเปิดเมื่อไหร่มาตึมฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าฉันยังไม่หมุนประตูเผยอให้มากกว่านี้ง่ายๆหรอก เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะลำบากมากขึ้นหมายถึงว่าถ้าเกิดเขารู้ว่าถึงจะเปิดคนก็จะไม่ยอมมากันแล้วหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้แต่นี่คือเปิดแล้วเมื่อไหร่มาตึมฉะนั้นก็เลยยังไม่รีบเปิดง่ายๆหรอก อันนี้เขาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูล ฉันตระหนักว่า ทุกคนต้องการจะหารายได้แต่ว่าไอเดียของการมี Thailand Pass หรือการต้องซื้อประกันโควิดเนี่ยมันเป็นความเจ็บปวด pain on the neck ไม่รู้จะแปลภาษาไทยยังไงฉันหวังว่า รัฐบาลไทยจะยกเลิกข้อกำหนดเหล่านี้ในเร็วๆนี้ ไม่ใช่แค่นั้นยังมีธุรกิจบวกๆด้วย ที่ไม่ได้เปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน แล้วก็จองโรงแรมซึ่งต้องมีรวมค่าตรวจ RT-PCR ที่แสนแพง เชื่อไหมว่าตอนนี้จองตรวจโควิดเข้าภูเก็ตเนี่ยเหลือแค่ 1,500 นะ แต่ไม่ได้บอกให้ไปลงภูเก็ตนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การบวกของภูเก็ตเนี่ยมันสูงกว่าที่อื่นมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร อย่าไปให้เขาตรวจเลย มีโอกาสมากกว่าก็มาลงกรุงเทพก่อนแล้วค่อยบินแบบ ในประเทศไปทีหลังก็ได้ ถามว่าทำไมค่าห้อง Test and Go โดยรวมแล้วถึงยังไม่ยอมลดปกติแล้วที่เราจองห้อง Test and Go เนี่ยมันก็จะประมาณเกือบ 4,000 หรือ 4-5,000 ส่วนใหญ่จะเป็นค่าห้องประมาณ 1,000 กว่าถึงถ้าโรงแรมไหนหรูหน่อยก็ 2,000 กว่า ฉะนั้นถ้าบวกไอ้ 1,500 นี้ไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็น 4,000 กว่าถึง 5,000 กว่า แสดงว่าค่าตรวจ RT-PCR เนี่ยสำหรับคนต่างชาติก็จะคิดราคาพิเศษหมายถึงคนมาจากต่างประเทศน่ะจะคิดราคาพิเศษ เนี่ยครับรู้เรื่องพวกนี้จะไม่ให้พูดได้ยังไง เพียงแต่ว่าเราก็พูดตรงๆไม่ได้เนาะเราก็ต้องห่วงความปลอดภัย <laughs> ไม่ใช่ห่วงความปลอดภัยโควิด ต่างชาติไม่มาแน่นอนตลอดทั้งปี 65 ก็มันยุ่งยากยิ่งการเดินทางข้ามทวีปต้องมีการวางแผนล่วงหน้าประเทศข้าวต้ม <laughs> เป็นประเทศไปแล้วนะประเทศของข้าวต้มอ่ะ ก็ไปสุมหัวคิด เขาจะยึดประเทศไปเป็นของเขาไปแล้วอ่ะวิธีที่จะทำให้ภาพลักษณ์ดีๆกลับมาดังเดิมให้ได้อุ้ยเขาไม่สนหรอก เขาสนแต่ว่าสามารถ control ทุกวันนี้มาตรการที่ออกมานะครับคือนี่คือเรื่องโควิดนี่มันเป็นเรื่องที่ว่าจะเข้าประเทศยังไงนี่มันแค่ระยะสั้นนะ ถ้ากลุ่มนี้เขายังอยู่เนี่ย มาตรการที่เขาทำมาเนี่ยทั้งแจกเศษเล็กเศษน้อยทั้งหลายอะเที่ยวด้วยกันครึ่งๆอะไรพวกเนี้ยมันคือส่วนตัวนะเชื่อว่านะเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแบบนั้นส่วนตัวเชื่อว่ามันเป็นมาตรการทางอ้อมที่จะให้คนเคยชินกับเรื่องแบบนั้นเหมือนประเทศสงครามที่คนต้องมาเข้าคิวรอแจกอาหารอะเนี่ยทำโควิดให้คนหาเช้ากินค่ำกันเยอะๆเสร็จแล้วก็เนี่ยมีแจกเศษๆแบบเนี้ย รวมถึงมาตรการแบบว่าตั้งแต่ต้นแล้วอะที่จะรักษาไอ้เรื่องโควิดให้เนี่ยทั้งที่มันไม่จำเป็นเนี่ย ก็เหมือนกับคือทำให้คนเขาเปลี่ยนนิสัยกันทางอ้อมไง อันนี้ต่อนะครับและสิ่งที่ต่างชาติได้สาปส่งจะแก้ไขยังไงเพราะกลุ่มนี้แหละที่ไปโกงเขาไว้ไม่มีทางได้กลับมาแน่ๆจะจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเสนออะไรมีเท่าไหร่ต้องงัดมาให้หมดแบบจริงใจไม่มีอะไรต้องเสียแล้วไม่มีทางเลยครับ เราอยากจะเห็นเหมือนกัน after fully reopen จะเป็นไปได้ไหม <laughs> ว่าผลจะเป็นยังไงคนก็มาเติมอีกเหมือนเดิมก็ครับก็จะได้ปลงตกกับโลกใบนี้สักที หมายถึงว่าถ้าเลิกหมดทุกอย่างแล้วคนยังแห่กลับมาเหมือนเดิมนะอันนี้ไม่นับคนไทยกลับบ้านนะต้องกลับอยู่แล้วแหละ นะยังไงก็ต้องยอมเขาอะนะ อย่างพวกเราก็ถ้าวีซ่าหมดมันก็จำเป็นจริงๆอะนะแต่ว่าคนที่มาเที่ยวจริงๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดเขากลับมาตึมเหมือนเดิมเนี่ยก็จะได้ปลงตกกับโลกนี้สักทีนะครับ <laughs> ว่ายังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงมันได้ จะรอค่ะแฟนจะจองตั๋วอาทิตย์หน้าเพื่อจะเดินทางต้นเดือนพฤษภาพอดีมาเห็นโพสต์นี้ก่อนก็เลยบอกแฟนอย่าเพิ่งจอง <laughs> เอาทำให้เขาได้เจอกันช้าลงหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ รอกลับซัมเมอร์นี้งานก็ต้องลาบ้านก็ต้องเคลียร์สถานการณ์คนติดเชื้อในไทยก็ไม่แผ่วหรือต้องแห้วไปอีกปีโอ้โหคล้องจองกันมาก เรากลับไทยครั้งล่าสุดมิถุนา2019คิดถึงเมืองไทยนะคะอยากให้ยกเลิกทุกอย่างเลยถ้าเป็นไปได้โอ้ก็เกือบจะ3ปีแล้วเนาะมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆ เข้าไทยเดือนหน้าคิดถึงเอ้ยอย่าพูดดิ อาหารไทยก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกผัดไทยต้มยำขนมจีบลาบยำวุ้นเส้นและอาหารทะเลสดๆผลไม้มะม่วงหวานๆและอื่นๆอีกมากมายไอคอนรูปร้องไห้แบบดีใจ ครับอันนี้คือจุดเด่นที่สุดของประเทศของเราแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ถอนตัวไม่ขึ้นจริงๆ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายว่าเมื่อมีข้อดีเหล่านี้ก็ทำให้คนจัดการประเทศคิดว่าเปิดเมื่อไหร่ก็มาตึม ฉะนั้นแล้วไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ความคิดพื้นฐานเขาว่ายังไงคนอื่นก็จะต้องง้อเรา อันนี้ก็น่าเห็นใจหัวอกคนไทยทุกคนอยากกลับบ้านทั้งนั้นคิดถึงครอบครัวจะแย่อยู่แล้ว รอกลับมิถุนายนค่ะหวังว่าจะไม่ต้องมี Thailand Pass ไม่ชอบความวุ่นวายและความไม่ปลอดภัยของระบบนี้ ขนาดเป็นคนไทยนะ ก็ยังหวั่นๆกับความไม่ปลอดภัยของระบบนี้ถ้าชาวต่างชาติล่ะ อยากบอกคนไทยที่ต่างแดนที่อยากกลับประเทศอย่าอ่านคอมเมนต์เยอะ อ้าวทุกอย่างคือปัญหาพอฉันดำเนินการกลับไทยมันง่ายมากยิ่งมาถึงไทยการปฏิบัติทุกอย่างต่างกันกับที่เราอ่านในคอมเมนต์มาก อันนี้ก็จริงครับ ว่ามันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดแต่นะครับเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ของความเสี่ยงแล้วกัน นะปัจจุบันก็เหลือประมาณ 1-2% ของคนที่อาจจะตรวจเจอบวกแล้วจะต้องกักตัวหรืออะไร แต่ว่ามันก็มีไงใช่ไหม คนที่เขารอดคือเขาต้องการให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วว่านะ ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่โวยวายหรอกถูกไหมถ้าคนส่วนใหญ่เอาไม่ต้องเยอะเอาแค่ 5% มีปัญหาเนี่ยนะจบแล้วเขาทำไม่ได้ฉะนั้นเขาก็จะให้มันมีสักประมาณ 1% หรือไม่ถึง 1% 0 จุดก็ได้ถ้าจำนวนคนยิ่งเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยแค่ 0.1 คูณจำนวนคนเนี่ยก็เป็นจำนวนคนที่เยอะ ต่อเดือนที่คนที่มีโอกาสจะเจอแล้วถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นเรื่องมันเกิดกับตัวเราอะเราจะยังพูดแบบนี้อีกไหมอย่าอ่านคอมเมนต์ทุกอย่างมันง่ายมากก็คนส่วนใหญ่ไม่เจอไงแต่เกิดว่าคนที่เจอล่ะ จะยังพูดแบบนี้อยู่ไหม ก็ถูกต้องแล้วโชคดีแล้วถ้าเราไม่เจอซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่เจอแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่เจอแล้วก็เหมือนว่าเรารอดแล้วอะ แล้วถ้ามันง่ายอะนะถ้ามันง่ายจริงๆเนี่ยนะ คือเราไม่ได้บอกว่าคนนี้ผิดนะเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่รอด แล้วเขาเองก็คงไม่อยากจะเครียดกับคอมเมนต์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็ถูกต้องแล้วเราไม่อ่านก็ได้ใช่ไหมคนที่ฟังอยู่ก็วันนี้จะเลิกอ่านอะไรไปเลยก็ได้เปิดดูบันเทิงอะไรก็ว่ากันไปจนกระทั่งกลับถึงไทยโอ้ง่ายจังเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยอย่างที่เขาว่าก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มีอะไรเลยจริงๆเนี่ยทำไมข่าวแนวเนี้ยอ๊อฟยังเอามาพูดได้อยู่ทุกวันไม่ได้คิดเองนะข่าวการเปิดประเทศหรือการมีปัญหาต่างๆเนี่ยยังมีอยู่เรื่อยๆแล้วก็จำนวนคนเข้าประเทศทำไมยังน้อย แสดงว่าต่อให้เหลือแค่1คืน Test and Go เหลือแค่1คืนซึ่งก็คงมีคนยอมมากขึ้นแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังไม่เยอะอยู่ดี ต่อให้ยกเลิกการตรวจก่อนเดินทางก็ตัวเลขออกมาแล้ว 1-3 เมษายนมีคนเข้ามาประมาณ 39,000 คนก็วันละ10,000 กว่าคนที่เข้าทั้งประเทศเลยเนี่ยนะเดือนหนึ่งก็คงจะประมาณ 500,000 ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่เข้าประเทศกันเฉลี่ยเดือนละ3ล้านกว่าเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ดีสิ่งที่พวกเราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับคือการชี้ให้เห็นปัญหา แล้วจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่เข้าไทยเนี่ยเขาก็คงไม่ได้มาฟังเราหรอกใช่ไหมเพราะคนที่หมุนเวียนฟังเราอยู่เนี่ยก็แค่หลักพันหรืออย่างมากก็หมื่นกว่าในบางช่วงที่มีข่าวเปิดเท่านั้นแหละแสดงว่ายังคงเป็นคนส่วนน้อยอยู่ดีคนส่วนใหญ่เขาก็เข้ามาไทยกันแบบไม่รู้อิโหน่อีเหน่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็รอดทั้งนั้นแหละใช่ไหมแต่เราคือชี้ให้เห็นปัญหาอย่างเช่นการที่ปิดประเทศในช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีคนตกงานคนลำบากยากแค้นกันมากมายแต่บางคนที่ยังมีงานทำอยู่ที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักเนี่ยอย่างมากก็ลำบากใส่หน้ากากทุกวันแค่นั้นน่ะเขาก็จะรอดของเขาไปไงแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่ารู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันมีคนที่ยากลำบากเพราะมาตรการนี้ แล้วเขาก็อาจจะมองว่าคนตกงานก็นี่ไงพวกทำงานท่องเที่ยวปกติก็เป็นพวกที่อาจจะน่าอิจฉาเพราะว่านักท่องเที่ยวคงจะจ่ายหนักก็ตกงานตอนนี้แล้วตอนที่นักท่องเที่ยวเยอะทำอะไรอยู่ล่ะไม่เก็บตังค์เหรอก็ไปหางานทำสิอะไรเงี้ยคนที่ไม่โดนผลกระทบเขาก็จะพูดแบบนี้ ก็คือพูดกันง่ายๆอย่างนี้ ออฟคิดว่าสิ่งที่ออฟทำอยู่นี่นะครับซึ่งคงจะยากที่คนอื่นจะทำเพราะมันเป็นเรื่องแค่เฉพาะหน้ามากอย่างที่บอกไงเดี๋ยวจบอันนี้แล้วพวกเราก็ไร้ความหมายไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่หายากที่จะมีคนทำแล้วก็แต่ใจจริงอ่ะอยากให้มีแบบเนี้ยทุกวงการ จริงๆวงการอื่นเขาไม่ได้มีพูดแบบนี้คือเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเปิดประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดหารายได้ได้ 20% ของประเทศของเราแต่เราพอมาถึงโควิดเนี่ยเรากลับทำกันแบบนี้หมายถึงคนจัดการประเทศน่ะ ทำกันแบบนี้ รายได้ตกยังไงคนตกงานยังไงทุกอย่างพังพินาศยังไงเขาก็ไม่สน แล้วอย่างอื่นน่ะที่มันไม่ได้สำคัญเท่าเนี่ย ก็คงไม่เหลือการเกษตรหรือแรงงานหรืออื่นๆคงไม่เหลือแต่มันไม่มีใครมาพูดแบบนี้ก็เลยแบบว่ากลายเป็นเรื่องที่หมกขยะใต้พรมกันไปเรื่อยๆก็ต่อมาก็ไล่อ่านคอมเมนต์กันมานะครับก็จะมีเด็กคนที่รอ กลับพฤษภาหรือกลับมิถุนายนนะครับก็ไม่รู้ว่าเหลือสักกี่คนที่ได้กลับเข้ามาแล้วยังฟังอยู่ ก็ไม่เป็นไรทีนี้ ส่วนใหญ่ก็จะรอให้ยกเลิก Thailand Pass ก็จะมีทั้งกลุ่มที่ซื้อตั๋วไปแล้วอันนี้ก็จำเป็น ยังไงก็จะต้องกลับ แต่กลุ่มที่ยังไม่ได้ทำอะไรก็จะรอยกเลิก Thailand Pass ยกเลิก Thailand Pass กลับแน่นอน All my friend waiting for cancel all Thailand Pass ว่าจะกลับไม่เอาละเรื่องมากเริ่มหาทริปอื่นดีกว่านี่ถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆนะซึ่งน่าเสียดายคงไม่เยอะหรอก <laughs> นี่คนแบบนี้เยอะๆนะเขาอาจจะรู้สึกตัวก็ได้ ไงล่ะบ่นกันนัก อยากให้ยกเลิกตรวจหลังเข้าเราก็แถไปว่ายกเลิกตรวจก่อนเข้าแทนเห็นไหม3วันยังมีมาตั้งเกือบ 40,000 มากกว่าเดิมซะอีกของเดิมมีมาเดือนละ 200,000 กว่า แล้วพอนี่3วันมีมาเกือบ 40,000 เดือนหนึ่งก็คงจะเกือบ 500,000 เห็นไหมมากกว่าเดิม2เท่าเลยใช่ไหมโอ้เนี่ยเรียกร้องกันนักเป็นไงเราทำอะไรก็จะมีคนมาเยอะอยู่ดีแค่ผ่อนคลายแก๊กนึงจิตนึงเดี๋ยวก็มีคนมาเยอะขึ้นอยู่ดีถ้ายังไง เลิกหมดเดี๋ยวก็มาเติมเหมือนเดิมฉะนั้นเราไม่ต้องรีบหรอกหมายถึงคนจัดการประเทศจะคิดอย่างนี้ สุดท้ายนะครับคุณออฟคิดว่าจะยกเลิก Thailand Pass เมื่อไหร่คะ ก็คงอีกไม่กี่เดือนน่าจะยกเลิกนะครับ แต่แค่ว่ามันไว้ใจไม่ได้กับธนนชัยเหล่านี้ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนจาก Thailand Pass เป็นมุกอื่นก็เป็นไปได้ แล้วก็มันมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเบี้ยวนิดนึงตรงที่ว่า มีข่าวหนึ่งที่ออฟอ่านอะว่าพวกหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ Thailand Pass เนี่ยนะซึ่งมีหลายหน่วยงานมากทำไมไม่รู้นะก็เหมือนกับจะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายอะไรกันอยู่ไม่รู้แล้วก็เหมือนจะทะเลาะกันอยู่ด้วยก็เลยทั้งที่มันไม่ได้มีความจำเป็นใดๆนะแต่ก็ยังไม่ยอมยกเลิกเพราะว่ามีปัญหาภายใน ครับก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าที่ออฟบอกว่าแค่ยกเลิกตรวจก่อนเข้าก็จะมีคนเข้าได้สัก 500,000 คนในเดือนเมษายนเนี่ย แต่ว่าคนกลุ่มใหญ่ที่สำรวจในโพลนี่เกือบ 70% ยัง wait and see ก็แสดงว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยอาจจะมีเกือบล้านก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะ โอ้โห ถ้างั้นเขาก็ไม่มีความจำเป็นนะที่จะต้องรีบนะ <laughs> เพราะว่ายังไงคนก็ง้อจะเข้าไทยอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเลิกเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวก็ถึงล้านแน่นอนเรายังไม่รีบหรอกเพราะเดี๋ยวรีบแล้วพวกอะไรต่างๆของเรามันก็ต้องยกเลิกตามไปด้วย ครับก็ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้แล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ